มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน งวดนี้มาแน่ นักศึกษาสาวอุดร สำหรับเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเหมาะกับคนชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม หกสาม ขณะที่พันตำรวจโทประยง จอมสมสา รองผู้กำกับการสอบสวน หัวหน้าสภ.ย่อยนาคา อำเภอเมืองอุดรธานีนำกำลังออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบค่ะ รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีเหตุ มีสัตว์เข้าไปอยู่ใต้รถยนต์กระบะ ยี่ห้ออีซูซุสีบรอนเงิน ทะเบียน บใบไม้ททหาร สองแปดหกเจ็ด นครพนม ซึ่งเป็นรถของหญิงสาวนักศึกษาจอดอยู่หน้าอาคารอเนกประสงค์ค่ะ ภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี ตำบลกุศะ อำเภอเมืองอุดรธานี จึงไปตรวจสอบพร้อมกับแจ้งนายมนตรีอาจอำนวย อายุ สี่สิบห้า ปี หมองูสังกัดอาสา กู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมสถาน มาช่วยกันจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ที่เกิดเหตุพบนางสาวนิตยาปาทวงศ์ อายุ ยี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดสกลนคร นักศึกษาปีสองภาคสมทบ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี พร้อมกับเพื่อนนักศึกษานำตำรวจชี้ยืนยันจุดที่เข้าใต้รถฝั่งด้านซ้าย เป็นตัวเท่าแขนสีเหลืองอมส้ม โดยตำรวจใช้เวลาค้นหาประมาณ สามสิบ นาทีก็ไม่พบค่ะ ตำรวจจึงขับรถขึ้นไปจอดบนที่ล้างรถของวิทยาลัย ซึ่งอยู่ห่างไปราว ห้าสิบ เมตรค่ะ โดยตำรวจและหมองูระดมกำลังการค้นหาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ไม่พบเหมือนเดิม เจ้าของรถให้ไปล้างอัดฉีด เพื่อฉีดน้ำไล่ตามซอกมุมที่คาดว่าหลบซ่อนตัวอยู่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ